อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน
อยู่กับเธอไปซีลก่อนนะ
ครับ
จะซีลซีลกันน้ำแล้วก็ตัด
อ๋อ
แล้วเธอค่อยแจกหรือเธอจะไปเลี่ยมก็แล้วแต่เธอ
ครับผม
เนี่ยไปเลี่ยมมันเลี่ยมยากหน่อยถ้าไม่ซีลนะ
ครับ
น้ำยาเข้าลูกเสียเลย
อืม
น้ำยาเข้าลูกเสีย
ครับ
อันนี้ผงผงกับเกสานี่ให้ไป
ครับผม อันนี้เป็นผงกับเกศา
เพราะวันหน้าเธอจะไปทำอะไรก็ทำ
ครับผม
ง่าย
อ๋อ
อันนี้ของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
พี่
เนี่ย
อันนี้
ก็แล้วแต่เธอไปไปไปมอบให้เขาไงก็แล้วแต่
อันนี้อะไรคะ
เพราะว่าฤาษีลิงดำก็ไม่อยู่แล้ว
ครับ อันนี้เป็นลูกแก้วใช่ไหมครับ
เออลูกแก้ว
ลูกแก้วของหลวงพ่อฤาษีลิงดำลิงดำ
เออเขาเขาเขายัง
อ๋อ
เสกลูกแก้ว
ครับผม
ฤาษีลิงดำ
อ๋อนี่คือหลวงพ่อเขาปลุกเสกมาไว้และ
หลวงพ่อฤาษี
ให้
ของหลวง
พ่อ
ได้มา
พ่อฤาษี
ฤาษี
จากหลวงพ่อฤาษีแล้วผมเข้า
ลิงดำ
ค่ะ
พิธีหลวงพ่ออีก
อ๋อค่ะ
เนี่ย แล้วหลวงพ่อบอกว่ามาจากอาจารย์เฒ่า
ค่ะ
ครับ
แค่นั้นนะ
อือหือ
แล้วผงนี่เธอจะไปผงกับเกสาเธอเก็บไว้ก่อน
ครับ ก็
อันนี้สายสายที่เธอขอนะ
ครับผม มีจีวร กับสายสิญจน์
จีวรจีวรนะเธอก็ไปใส่ซอง
ครับ
แล้วก็ใส่ซองแล้วตัดสายสิญจน์เขาเป็นท่อนๆสายสิญจน์มีมั้งหรือมีนั่นแหละครับนี่
เป็นจีวร
อ๋อ
เยอะแยะ
เออเธอก็ตัดใส่ใส่ไปในซองนะบรรจุซองนี้
ครับ ครับผม
รูปใส่สายสิญจน์จีวรใส่
ครับผม
อันนี้พระเก่าของหลวงพ่อนะสร้างแปดสี่สองสี่แปดสี่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อ
เธอไปอันนี้ก็ นั่นก็ยังต่ำก็ห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย
อันนี้เป็นพระเก่าของหลวงพ่อกวยเลยใช่ไหมครับ
พระเก่าของหลวงพ่อเลยพระเก่าเลย
สองสี่แปด
แปดสี่สมัยสงคราม
สองสองสี่แปดสี่ สมัยสงครามโลก
อินโดจีน
อิน
ท่านทำท่านทำไว้ไว้สู้กับสงครามเป็นปิดตาเธอไปเนี่ยไป ใส่ถุงแล้ว
ขอชม
นี่คืออะไรคะ
อันนี้ปกโพปกโพนี่ผมชอบ
ครับโอ้ย
อ๋อพี่ปู
เพราะเพราะ
วัดหนองเท่า
อ่าเพราะว่าเขาทำเล็กกระทัดรัด
ครับผมสวยจังเลยครับ
เล็กกระทัดรัด เนี่ยสามร้อยไปไปให้เขาสามร้อยหรือว่าจะจะนั่นห้าร้อยก็แล้วแต่เธอ
เฮ้ยทำสวย บารมีครูมหาธาตุ ค่ะ
นะ
ครับ
มันจะได้ได้ตังค์มั้ง
ครับ
แล้วพิมพ์
เมตตากับทางกลุ่มมาตลอด
เขาแอนนาค่าย
แผนหน้าค่าย
อันครับอันนี้เป็น
อ๋อ
แม่พิมพ์พิมพ์เดิมเป็นของสุพรรณอันนี้ผมชอบ
ครับอ๋อ
คนี้ก็ให้เขาทำมาอันนี้อันนี้มันจะดีทางเมตตา
ครับผม ครับ
แล้วนอนบอกเขาอันนั้นคุ้มครองโอ้โหนะ
ครับ ผมปกโพ อันนี้เป็น
แกะดิแกะไม่ออกมันคำสลับแน่นจะ
โอ้ย สวยจัง
อะไร
นี่สองด้านนะ
แหวกม่าน
แบบเป็นแบบมาด้านหนึ่งแบบมานี่กับทางรวยนะแบบมาเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็
ค่ะ
ปกโพด้วย
ปกโพเนี่ยดีทาง
อ๋อสองครบพุทธคุณเลย
คุ้มครอง อันนี้ผมออกแบบเองนี่ออกออกแบบเองแล้วก็ผงผงใช้ผงผงผม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ทำในวัดนะไม่ได้ไปจ้างจ้าง
ค่ะ
ครับ
ทำเนี่ยทำในวัดพระทำเลยเนี่ยเจ้าวาดทำ
ค่ะ
โหมวลสารเยอะจัง
หลวงปู่เล็กแล้วก็นาคายนี่นะเยอะ
ครับ
ขนลุก
อันนี้มวลสารนี่พิเศษ
เราอยากได้ทำได้อย่างนี้มั่งจัง
อันนี้อันนี้ทำพิเศษผมก็กล่าวไว้แจกงานศพเอ๊ะงานศพมันก็แจกมันก็ไม่มีอะไรไม่ได้อะไรแล้วคนบ้านผมมันก็ไม่ได้ทำบุญกันนะอะไรแล้วทำไมเขามาขอทำไมแค่นี้จะให้ให้ไม่ได้เขาจะได้เอาไป
วัดสุทธาวาส
เราจะแยกกันระหว่างคุณแม่ป่วยกับช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเด็กที่ยากไร้ประสงค์ภาพคือเราทำมาต่อเนื่องนี่ผมก็เพิ่งได้รับลูกกตัญญูมา
เกิดประโยชน์ อืม มา
ครับจากพระเทพครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าจริงๆก็ไม่คิดว่าจะได้เพราะว่าเป็นตัวแทนของภาคกลาง
อืม อืม
เราก็ไปไปแข่งกับเด็กเส้นเขาเด็กเส้นผู้ว่าเด็กอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเจ็ดจังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ด
แล้ว
จังหวัดเลยทั่วประเทศ
ครับ ทางทางสำนักพุทธเขาท่านก็บอกว่าไม่ไม่มั่นใจนะว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าเขามีแต่เด็กเส้นกันแล้วเราก็ส่งไปคืออาศัยแบบความดีล้วนๆ <laughs> ครับเอาความดีล้วนๆที่เราทำมาก็คือเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง
อืม
แล้วก็ดูแลพ่อแม่ดูแลทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าน้ำท่วมไฟไหม้เราไปหมดโดยที่เราไม่ได้บริจาคจากใคร
อืม
เงินตัวนี้เราหามาจากพระเครื่องของเราเองหามาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองโดยไม่สร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครแล้วก็ได้ความเมตตาจาก
อาจารย์เฒ่า
อาจารย์ ซึ่งซึ่งคอยช่วยเหลือผมมาตลอดตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ
ตั้งตั้งตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ผงผงเกศา
ครับ
แล้วก็สายนี่นะ
ครับ
ถ้ามันหมดเธอก็ต้องไปหาวิธีแกะแม่พิมพ์
ครับผม
แกะแม่พิมพ์แล้วก็เธอเธอเธอบอกว่ามาบอกกับหลวงพ่อกวยที่วิหารนี่
ครับ
ที่สะพานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมสร้างรูปหล่อไว้
ที่ที่ใช่
เข้าไปในวิหารทึบๆเลย
ค่ะ
เนี่ยไปเปิดประตูแล้ว
ครับ
เธอก็ไปหาพระเชือกรูปสองรูปให้เขาเสก
ครับ
พระที่ไม่คิดมากนะจำจำชื่อไว้วัตถุเด่นวัตถุเด่นนั้นจะอยู่
ครับ
อ๋ออาจารย์วิชัย
ตรงปากทาง พ่อครูประหลัดวิชัยเนี่ย
ครับ
บอกเขาบอกเขาว่ามาจากอาจารย์เฒ่าเพราะช่วง
ครับ อืม
อืม
ช่วงนี้ผมก็สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วต่อจากนี้ไปก็อยู่ได้สักกี่ปีก็ไม่รู้
ใจตรงกันเลยครับ
แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็ไปดูที่คลังทองก็ขี่รถไปไม่ไกล
ค่ะ
ขี่ไปนี่ประมาณ
เดี๋ยวเราออกไปเราไปไหว้หลวงพ่อ
ครับ
ต่อจังหวัดไปชั่วโมงหนึ่ง
กวย
ครับ
ลาดหลุมแก้วลาดบัวหลวงอะไรนี่แหละนะไปหาอาจารย์แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้
ครับ
ชื่ออาจารย์ลักษณ์ เนี่ย
อาจารย์ลักษณ์
อาจารย์ลักษณ์
วัดอะไรนะคะท่าน
เอาเอง
ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อสบายใจว่าวัตถุมงคลต่างๆได้มาจาก
วัดสุทธาวาส
ท่านอาจารย์เท่า เป็นของจริง ไม่ได้เป็นของที่เราไปหยิบที่ไหนมา ล้วนแต่เป็นของแท้ ล้วนที่อาจารย์ท่านเก็บสะสมมา ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อหรือจะเป็นลูกแก้วของหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่ว่าจะเป็นเกศาหรือมวลสารต่างๆแม้กระทั่งพระ
มวลสารเส้นเกศา
ที่ท่านให้มา เพื่อเอาไปทำบุญหารายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเด็กผู้ยากไร้ประสงค์อาพาธ ก็ล้วนแต่เป็นพระที่ผ่านการพุทธาภิเษกแล้วก็ มวลสารที่ผสมไปมีแต่ มวลสารดีๆมวลสารศักดิ์สิทธิ์ เป็นมวลสารที่มีค่า ก็ถึงได้รับความเมตตาจาก
อาจารย์เท่าหรือครูสมจิตเทียนจันทร์
อาจารย์เท่า ครับ ก็ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่อาจารย์มีความเมตตากับทางกลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยมาโดยตลอด ครับผมผมเองก็ ตื้นตันใจพูดอะไรไม่ถูกเพราะว่า ไม่ว่าจะมากี่ครั้ง
อาจารย์ก็ยังจำเราได้
อาจารย์เท่าก็ยังจำได้และก็ยังเมตตาอยู่เหมือนเดิม
สุดท้ายนี้หนูขอให้อาจารย์อวยพรให้กับลูกศิษย์หลวงพ่อแล้วก็ให้กับ สมาชิกในกลุ่มเราด้วยนะคะรวมถึงพี่ถนนด้วยนิดนึงค่ะขอนิดนึงค่ะ
ได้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  ขอศิษย์ ของหลวงพ่อที่ได้ร่วมทำบุญในการช่วยเหลือ คุณสองคนนี้เกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย การทำดีต้องได้ดี เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนี่ยให้ ทำดีต้องได้ดี ขอให้เชื่อคำนี้ทำชั่วต้องได้ชั่วถ้าไม่เชื่อไปปล้นร้านทอง เดี๋ยวตำรวจมาเลยทำชั่ว เนี่ยต้องได้ชั่ว หลวงพ่อจะพูดว่าเมื่อมีศิษย์มาทำบุญกับท่านอะไรกับท่านท่านจะพูดว่าขอศิษย์ทั้งหลาย ที่มาชุมนุมมาประชุมมาทำบุญกันในวันนี้ ขอศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคนและอย่าจนกว่าเขา ไม่เจ็บไม่ไข้ด้วยทำอะไรขอให้ มีสมมีความสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนานะ สาม เดือนเป็นเศรษฐีสามปีให้เป็นพ่อค้าสำเภาขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญอันนี้เป็นคำพรของหลวงพ่อกวย สาธุครับรับไว้เถอะครับ
อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน แล้วอย่าจนกว่าใคร ท่องนะโมสามจบ โน้มนบพระรัตนตรัย สุดยอดพระคาถาแห่งใจ พระคาถาจินดามณีนพระคาถาพระยันร้อยแปดนา สิวังพรหมาอัญเชิญพระอินทร์ฤทธี ปกป้องรักษาเทพยดาฉันพรหมมากมีมะอาอุ คุณพระศรี อัญเชิญพระรัตนตรัย ท่อง เป็นอารมณ์อาราธนาถึงบารมี พระอรหันต์ท่านนี้ หลวงพ่อกวยบารมียิ่ง